ถ้าไม่ติดนี่ไปแล้วนะ
ลูกพี่เขาจะไปน่ะขอทางเนี่ย
เขาเปิดให้เขาด้วย เราใจดีอยู่แล้ว
เออ
นะเขาก็ขอบคุณเราเห็นไหม
ลูกพี่เขาจะได้ รีบนอน
เฮ้ยจากบริษัทเนี้ยดีนะผมเห็นรถปะยางมันด้วยนะ ตอนมีรถปะยางโดยตรงเลยนะ
อยู่นี่อยู่ที่ ไอโรงงานเนี่ยมันเกือบ20 คันนะรถบัสเนี่ย
ไม่เนี่ยบริษัทผลนั้นอ่ะมันมีรถปะยางโดยตรงของมันนะ
ที่
มันวิ่ง
โอ้ย
วิ่งอยู่เนี่ย
เขาก็ทั่วราชอาณาจักรที่นิคมนะมันก็ต้องมีบ้างแหละไม่รู้ไปเสียไปป่ายางรถบัสเนาะ
เออ
รถบัสใหญ่มันรู้มันไปเสียตอนไหนก็ต้องมีรถ
เออ
standby ตลอด
ใครขับรถนั่นก็สบายไปหน่อย <laughs> รถปะยาง
ติดพ่วงไปเรื่อยตามก้นไปติดพ่วงติดพ่วงตามก้น
อ๋อ
ซ้ายไม่ว่างตามก้น
พี่เขาบอกแล้วว่าเขาเปิดให้ไฟบอก
<laughs> วิ่งตามก้นไปเรื่อยๆรถพ่วงเต็มเลย
รถเยอะชิบหายเพิ่งปล่อยใช่ไหม ปล่อยไฟแดงมา
รถพ่วงคันหนึ่งเขาสองคันรถตู้ <laughs> ออกมาแต่ละคัน
ก็ดีใช่สองคันแหละ
เออ
ความยาวนะ
ความยาวต้องสองคันรถเลย
เหมือนเราแซงรถสองคันนั่นแหละถ้าเราแซงเขาอะ
เออ
<laughs> ขับไม่น่าสบายเลยไปรถบัสเนี่ยงอกแงกงอกแงกงอกแงกดูดิหลุมนิดหน่อยก็โดดดึงดังดึงดัง
โอ้รุ่นใหม่อยู่นะเนี่ยรถบัสอะรุ่นพวกเนี้ยน่าจะเป็นคันใหม่รุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ย
ไฮเกียร
อืม ติดไปเรื่อย
บอกว่าซ้ายไม่ว่างขวาไม่ว่าง
อ๋อเขาจะแซงรถไอ้นี่ รถโม่ โม่ปูน รถใหม่อะนะ ยาวเลยวิ่งตามไปเรื่อยๆเหมือนจรวดนะ
เหมือนมันทุกขีปนาวุธเลยเหรอ
เออ
เปลี่ยนลาบพาสปอร์ต
เขาน่าจะเลี้ยวซอยนี้เปล่าเราออกซ้ายอ่ะ
เปลี่ยนลาบพาสปอร์ต แล้วเราก็วิ่งหลบ
วิ่งหลบให้เรา
เออ เราก็หลบไปทั่วแหละ ติดรถไอ้ปูนคันนี้แหละ รถแป้นฝุ่นเนี่ยแหละ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่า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 รถน้ำแข็ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> โอ้ยาวขนาดนี้ออกไม่ได้หรอก
ไม่ให้รถเก๋งแรงขึ้นมาทันทีไอสัตว์เมื่อกี้ขับเนิบเนิบ
เอ้ย
เมื่อกี้ทิ้งช่วงห่างเลยนะ
ก็รู้ว่าเราจะแซงก็ต้องแซงตามก้นอยู่แล้วนะเขาบอกว่ามึงจะแซงกูไม่แซง
แรงขึ้นมาทันทีเขาบอก
<laughs> ขั้นใหญ่มากเลย
ขอดิ
ไม่ได้ไม่ผ่าน
ขอดิ ขอดิ ขอดิได้ทำไมไม่ได้ขอดิ
อย่านะ
ขอเนี่ยเห็นป่ะ
ขออย่านะข้างหน้ายังไม่พ้น
ขอได้ทำไมจะไม่ได้
ขอได้เรื่อยๆ
เดี๋ยวพอคึกขึ้นมาเดี๋ยวจะรู้ สายขึ้นเหนือผมเห็นก็วิ่งไวไวนะ
รถพ่วงไงเหรอ
สี่เลนอ่ะ
รถพ่วงเหรอใช่มันปกติอยู่แล้วถ้าวิ่งสี่เลนนะอันนี้มัน
เออ รถเยอะอ่ะ
ขาเข้ากรุงเทพเนาะ
อ๋อรถมันเยอะ
แล้วสองเลนอ่ะจะไปทางไหนไม่ใช่สี่เลน
อ๋อ
ถ้าสี่เลนมันก็วิ่งสบายอ่ะ
วิ่งเป็นร้อยนะบางคันอ่ะ
อืม ก็เหมือน331ไง8 เลนอ่ะมันกลางวันมันก็วิ่งเหยียบเอาเหยียบเอา อยู่ในปั๊มยังโอ้โหวิ่งขนาดนี้เลยเหรอ
เหรอ นั่งดูกันเหรอ
ไม่นั่งดูหรอมาหา ทายนี่แหละ
อ๋อบ่ายสองบ่ายสามนี่ต้องหาที่ใหม่แล้ว
ไม่ได้เลยเย็น
เหรอ
อืม อ้าว อ๋อเขาทำถนนเกือบ
ทำไอ้ตรงที่เป็นหลุมนั่นนะเยอะๆน่ะตรงเนี้ย
เกือบเกือบดีที่เราออกซ้าย เขาว่าทำไมมันแมบแมบมันออกขวาเมื่อกี้รถพ่วง
ลูกพี่เอาไว้ก่อนลูกพี่เขาใหญ่เขาออกยาก
รถพ่วงบรรทุกหินน่ะชอบเขาทำสีรถมันสีสันแจ๊ดๆจริงๆนะ มันมองเห็นชัดหรือมั้ง โอ้โหรถสวยจังเลย พี่ใหญ่เราสวย สวยเครื่องแรง
เก่าทำสีใหม่
เออก็สวยดี มองเห็นเด่นชัดเลยไม่ไกลเลยมองแต่ไกลเลยไม่ได้หรอ
เออไปละ
โอ้ยาวเลย
หลายคันนะ
ตั้งแต่ เออ
เนี่ยตัวนี้ใหม่อยู่เลย
ถ้าเป็นสีนั่นมันจะแจ๊ดกว่านี้นะ
นี่ก็มาด้วยกันด้วยสองคันเนี่ยตู้เนี่ยตู้ใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
หรือว่ากรีด ใช่
ไม่ผ่าน ข้างในมัน <laughs> วิ่งชิวๆอยู่ข้างในมัน
เนี่ยดูทำสีอย่างสวยRCK ออกผมออกแล้วเนาะ
ซ้ายได้ ซ้ายได้ถ้าผ่านโอ้สวยมากรถเขา ได้อยู่นี่